ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกสวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือจะทำการเกษตรก็ดีนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทเส้นนี้เลยนะครับเป็นถนนลาดยางชนบทขนาดใหญ่นะครับแยกมาจากถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งประมาณแปดกิโลนะครับ ถ้าหากเราวิ่งออกไปทางด้านนี้นะครับถ้าหากเราเลี้ยวไปทางด้านขวาเราก็จะไปทางอำเภอหนองม่วงนะครับถ้าหากเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่อำเภอโคกสำโรงนะครับประมาณ ยี่สิบหกกิโลนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับอยู่ไม่ไกลจากชุมชนหมู่บ้านนะครับประมาณสามกิโลนะครับหมู่บ้าน ห้วยใหญ่นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบสามไร่สองงานเก้าสิบหกตารางวานะครับเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนน ลาดยางชนบทเส้นนี้นะครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับที่เรามองเห็นที่มี ไม้ ที่เป็นรั้วนะครับเป็นทางเข้าแปลงที่ดินของท่านอื่นนะครับที่มีต้นไม้สองต้นคู่กันนะครับนั่นคือหลักเขตแดนฝั่งทางด้านซ้ายนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะครับ เราจะมองจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นแนวข้าวสีเขียวๆนะครับ เป็นแนวข้าวสีเขียวๆตรงนี้นะครับความยาวด้านหลังอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พอๆกับทางด้านหน้านะครับเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเลยนะครับด้านหน้าติดถนนกว้างมากนะครับสองร้อย ห้าสิบเมตรนะครับส่วนด้านข้างฝั่งทางขวานะครับก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับฝั่งทางด้านขวาก็จะติดถนนลาดยางอีกประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับตรงหัวโค้งพอดีรวมแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสน บาทนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของที่ดินแบ่งขายสามไร่ขึ้นไปนะครับไร่ละ สองแสน บาทนะครับแต่ถ้าหากท่านใดที่อยากจะซื้อยกแปลงนะครับทั้งหมดยี่สิบสามไร่สองงานเก้าสิบหกตารางวานะครับราคา ท่านเจ้าของที่ดินบอกว่าสามารถต่อรองราคาได้นะครับราคาน่าจะลดลงมาให้ได้นะครับท่านบอกว่าประมาณนี้ราคาน่าจะลดลงมาให้ได้นะครับถ้าหากซื้อยกแปลงนะครับการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับผม แยกมาจากถนนพหลโยธินแปดกิโลนะครับมาก็จะเป็นถนนลาดยางเรื่อยมาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับฝั่งทางด้านนี้ถ้าหากเราวิ่งออกไปก็จะไปที่อำเภอสระโบสถ์นะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้นะครับ จะวิ่งออกไปทางอำเภอสระโบสถ์ประมาณ สิบสี่ กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงเล็ก สามไร่ขึ้นไปนะครับ แนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือท่านใดที่อยากจะซื้อยกแปลงนะครับ ราคาก็ต่อรองกับเจ้าของที่ท่านได้โดยตรงนะครับ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีถนน